สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
นี่พี่ดุ๊กผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังพี่
เรื่องอะไร
เมื่อเช้าเนี่ยนะผมเอามือล้วงเงินในกระเป๋ากางเกง ล้วงเข้าไปปั๊บ มือเอาออกไม่ได้เลยพี่
ทำไมออกมาไม่ได้วะ
ล้วงไปเจอแบงค์พันไงพี่มันพันมือผมอยู่เลยเอาออกไม่ได้ไงพี่
เมื่อวานพี่ก็เหมือนกันไหม เอามือล้วงไปในกระเป๋า ล้วงปั๊บเลือดไหลไม่หยุดเลยวะ
ทำไมเลือดไหลไม่หยุดล่ะพี่
ก็พี่เจอเหรียญบาท
ฮามาก เหมือนกันเลยว่ะ เมื่อกี้นะฉันเอามือล้วงไปในกระเป๋านะเจอเลยว่ะ
เจออะไรพี่
เจอมีดนี่ไง มานั่งเล่นกันอยู่ได้สั่งอะไรก็ไม่สั่งไป ต่อยโคไอ้พวกนี้นี่
สนับสนุนโดยยาวีกิฟยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สบู่ใสโรเมศ
ขออนุญาตค่ะ
มีอะไรกันนะ
มันจะดีเหรอคะให้พวกเรานอนไม่ได้มีกันแค่สองคนนะคะเรายังมีผู้ต้องหาอีกสองคนอยู่ข้างล่างค่ะ
โอ้โห ไปที่อื่นเถอะ
ไปเอามาเลยไม่เป็นไรอยู่กันเยอะๆแบบนี้สนุกดีมาอยู่กินกันที่นี่ไม่เป็นไรค่าใช้จ่ายไม่ต้องไม่ต้องห่วง
ทำไงพ่อ
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำมาอยู่กันเยอะๆแบบนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเอาของไปจำนำอีก เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะไง
อ๋อมีคนมาเยอะก็ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายก็
ถูกต้องแล้ว
เดือดร้อนเปล่าๆเอาไปพาเขามาเร็วๆ
เดี๋ยวพักกันให้ตามสบายนะ
ขอบคุณมากครับ
คุณตำรวจด้วยเพื่อเป็นบ้านของคุณตำรวจเองก็แล้วกัน
เนี่ย ยืนนิ่งๆแล้วก็ขอบคุณเขาได้ด้วยเขาอุตส่าห์ให้ที่พักกับปลาอาหาร
ขอบคุณครับคุณป้า ขอบคุณครับคุณลุง ขอบคุณครับคุณตา ขอบคุณครับผู้กอง ขอบคุณครับหัวหน้า
ไม่เป็นไรตามสบาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงคุณเห็นหัวหน้าโจรใช่ไหมหัวหน้าโจรมันอยู่ไหน
อยู่นี่
เฮ้ย นี่นี่ยังไง
คุณตำรวจดูดูนิ้วมันสิครับ
มันอยู่ไหนหัวหน้าโจร ดีมากเดี๋ยวผมจะไปจัดการปืนปืนปืนไอ้บ้า เผลอเอาปืน
เป็นตำรวจยังไงให้เขาดึงปืนเลยนะ
เผลอไปไอ้เนี่ยเผลอเจ้าขโมยปืน ด่ากันนะไปรีบไปจับมัน
เฮ้ยผมไปช่วยเลยไปเจอ ไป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 ช่วยตำรวจแล้วไปช่วยตำรวจเลยแล้ว ตรงไหนไหน
เฮ้ยมานี่มานี่ขอขอไอ้นี่ แหกปากแหกคอชี้มาได้ยังไงเรื่องหัวหน้าได้ไงบ้าป่ะเนี่ย
โอ้โหหัวหน้าก็ดีใจไงแต่ยังไงนะฉันก็ต้องขอบคุณหัวหน้าที่ให้ที่พักพิงกับฉัน
มึงมาขอบคุณกูทำไมกูไม่ใช่เจ้าของบ้านกูหนีกูหนีตำรวจมาแอบอยู่นี่อีบ้า
นี่เอ็งสองคนโอ้ยที่ไปจะเยอะแยะทำไมมาที่นี่กันนี่และต่อจากนี้ไปนะ เอ็งสองคนต้องจำไว้นะต่อไปนี้ห้ามเรียกข้าว่าหัวหน้า
อ๋อไม่ให้เรียกหัวหน้าแล้วครับ ผมรอเวลานี้มาตั้งนานแล้วครับ ไอ้เหิม หักรองเท้าให้พี่ต๋องที
ที่ไม่ให้เรียกหัวหน้าแต่ไม่ได้ให้มาเป็นหัวหน้าที่ฉันบอกนะหมายความว่าถ้าแกเรียกฉันหัวหน้าเนี่ยพวกตำรวจเขาก็รู้สิว่าพวกเราเป็นโจร แล้วเขาก็จะรู้ว่าพวกเราเนี่ยรู้จักกันต่อไปนี้เราต้องทำเหมือนไม่รู้จักกันเข้าใจไหมครับและที่สำคัญนะเว้ย แกต้องรีบพาพวกตำรวจเนี่ยออกไปจากที่นี่
ให้เร็วที่สุด
และพวกเราไปเจอกันที่ค่าย
ไอ้เดี๋ยวก่อนค่ายอะไรฮะ
อ๋อค่ายโจร
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ใครเป็นคนบอกว่าไอ้พวกโจรวิ่งไปตรงนั้นเมื่อกี้ผมตามไปแล้วไม่มีเลยใคร
ใช่
อ๋อผมครับแต่ว่าต้องขอโทษคุณตำรวจด้วยนะครับพอดีว่าเมื่อสักครู่เนี่ยตาฝาดครับ
โอ้โห นี่เมื่อกี้วิ่งกับลิ้นแทบห้อยโอ้ถ้าเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวจับขังคุกตลอดชีวิตเลยข้อหา โกหกเจ้าหน้าที่
เอางี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นคุณยืนใกล้ๆกันสนิทสนมกันคุณรู้จักกันป่ะ
ใครเสลียมผมกำลังจะเค้นความลับเอาว่าหัวหน้าโจรมันไปไหนครับ
อ๋อนี่ตกลงพวกคุณสองคนนี่เป็นลูกน้องเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้
ไม่ใช่ครับคุณตำรวจหมายถึงว่าอายุผมเป็นน้องเขาครับ
ตกลงไม่รู้จักกันนะ
ไม่รู้จักผมเนี่ยเป็นรุ่นพี่เขา
อ๋อรุ่นพี่นี่รุ่นน้องก็พูดง่ายว่าพวกคุณสี่คนนี่แก๊งเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คุณอย่าเข้าไป
คุณคุณตำรวจหญิง
คุณตำรวจครับคุณจะพูดซักไซให้พวกผมงงเดี๋ยวพอผมงงกันมากๆผมก็สารภาพหมดหรอกครับ
ว่าพวกคุณเป็น
โจรครับ
พอเถอะครับเออผมว่าข้าวจะเย็นหมดแล้ว ไปกินข้าวเอาตำรวจครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เมียผมดูแลให้เอามาคนไปไปนั่งกินข้าวกัน
อันนี้พวกเราก็ไปไปกินข้าวแล้วระวังระวังนะดูด้วยนะเป็นหูเป็นตาให้หน่อยนะ
พี่จ๊ะเดี๋ยวพี่จัดข้าวมาให้คุณตำรวจเขาอีกสักชุดหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
คุณเป็นตำรวจที่เก่งมากๆเลยอยากกินอะไรไหมคะ
ครับครับครับ
นะคุณตำรวจนะ
คุณคุณตำรวจเออขอโทษลองเอามาชิมชิมก่อนได้ไหมฮะ
ไปเอาข้าวปลาข้างหลังบ้านมาเร็วเอาพี่นะทานดีกว่า
ผมต้องขอขอบคุณพวกคุณทุกคนเลยนะครับที่ให้ความร่วมมือกับตำรวจนะครับ เออและอีกอย่างหนึ่งถึงพวกเราเนี่ยจะจับหัวหน้าโจรไม่ได้แต่เราก็จับลูกน้องโจรได้ถึงสองคน
ใช่แล้วค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะไปสอบปากคำมันเองครับว่าไอ้หัวหน้าโจรมันอยู่ไหนแล้วผมก็จะไปตามล่าคอนมาเข้าตารางให้ได้ครับและอย่างหนึ่งแหมบอกตรงถ้าไม่ได้ครอบครัวพวกคุณช่วยนี่ผมแย่นะครับทั้งที่พักทั้งอาหารการกินที่ดูแลพวกเรามาโดยตลอดผมต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
สาธุ
และในคุณงามความดีของครอบครัวคุณ ผมก็เลยอยากจะมอบโล่ เป็นเกียรติประวัติของครอบครัวคุณ
อุ้ยมีด้วย
ครับผมทางการได้รู้ว่าครอบครัวคุณเป็นครอบครัวที่ดีก็เลยทำโล่ให้ครับ
ขอบคุณมาก
จ้าไปเอาโล่มา
ได้ค่ะ
มอบโล่เกียรติยศให้กับคุณนะฮะถือว่ามัน
รบกวนเปล่าๆครับคุณตำรวจ
ได้ค่ะผู้กอง
อ่าดีมากนี่ครับเป็นโล่ที่เราหล่อมาจากกระทะ เอามาทำไมอะไรเนี่ย
นี่แหละค่ะโล่แถมดาบไปด้วยค่ะ
ครับผมมีโล่มีดาบแหม โอ้ยทางการ
เออใจเย็นค่ะ
โล่โล่ที่ตำรวจทำไว้
ค่ะมีค่ะแต่ว่าทางสนเรายังสลักชื่อให้ไม่ทันค่ะเลยเอานี้มาแก้ขัดไปถึงสนเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เลยค่ะ
อ๋ออันอันของของจริงยังยังไม่เสร็จ
อ๋อคือว่าของจริงมันเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้สลักชื่อครอบครัว
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเอาอันนี้แก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นดาบครับอ่าอันนี้เป็นโล่
ใช้ได้ครับขอบคุณมากครับแต่ผมว่าโล่แบบนี้ก็เท่ดีนะ เท่ดี
ไม่เหมือนใครดีไงพ่อ
ไม่เหมือนใครครอบครัวเรามันใจบุญไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
ขอจะถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เออเป็นโล่ที่มีประโยชน์เหมือนกันนะคะแหมวันไหนกระทะที่บ้านพังก็เอานี่แทนได้พ่อเอาโล่
ไม่ได้นี่ของราชการเราต้องไปคืนเขา
ไม่แต่ถ้าเกิดแก้ขัดได้ครับเอานี่เป็นกระทะปุ๊บถ้าเกิดตะหลิวไม่พอก็เอานี่ผัดได้ครับ
เออใช่ไหมล่ะ
โอ้ใช้ได้หลายอย่าง
อ่ะจะถ่ายรูป
ถ่ายเลยนะคะ
ครับผม
พร้อมนะคะ
ครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เห็นหน้าไม่เต็มของญาติถอดหมดนะครับ
เออเดี๋ยวไม่รอค่ะถอดดีกว่าค่ะ
นะคะ ชิดๆหน่อยค่ะ
ครับ
ผู้หมวดชิดๆหน่อยค่ะชิดๆหน่อยค่ะคุณพี่
หมวดไหนผมผู้กองถ่ายรูปรถยศ
ชิดอีกไหมคะ ชิดอีกไหมคะ
เออคุณผู้หญิงชิดอีกค่ะคุณพี่ค่ะอีกนิดค่ะอีกนิดค่ะหนึ่งสองสาม
มาดูหน่อยครับ
เป็นไงคะ
คุณตายแล้วคุณกดสูงทำไมล่ะเห็นผมบางผมเนี่ย ไม่ได้ดิเอาใหม่เอาใหม่ถ่ายใหม่ทีนึง
ไม่เอามุมสูงใช่ไหม
ไม่ต้องเอาสูงเอาเอาครึ่งตัวครึ่งตัว
ครึ่งตัวโอเคครับ
ขออนุญาตใส่หมวกดีกว่าเดี๋ยวเห็นบาง
ครับครับครับโอเคนะคะ
พร้อมนะคะ
เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามแล้วจ่ายยิ้มนะคะ
ค่ะ
เรายิ้ม
โอเคโ
โอเคโอ้โหเงาวับเลยค่ะเงาวับ
อะไรคะ
ดาวค่ะดาว
อ๋อนึกว่ากระทะ
เอ้าหนึ่งสองสาม
ดูดิดูดิดูดิ ฮ่าใส่หมวกแล้วดูดิฮ่า นี่อะไรมายืนอยู่ข้างผมตัวอะไรอ่ะ
ไหนไหน
ลุงลุงลุง
พ่อพ่อเองพ่อเองพ่อ
ผมคิดว่าติดวิญญาณมาครับผมแม่
จะดีอยู่แล้วนะครับแม่
อันหนังนี่ไม่
เสียตรงติดวิญญาณเนี่ย
แม่มันน่าตบด้วยโล่เนี่ย
พ่อเราจะ
ตบรางวัลตบรางวัล
ครับครับขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูง
ครับผมขอบคุณครอบครัวคุณมากครับลาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
เดี๋ยวสิครับผู้กองจะกลับแล้วเหรอโถน่าจะอยู่กินข้าว
เอางี้ว่าเดี๋ยวไว้ออกเวลานอกราชการแล้วผมจะมากินแล้วกันนะครับ
สัญญานะคะออกเวรแล้วจะมากินนะคะ
ครับแหมเปรี้ยวปากไปดีกว่าไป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 
ขอบคุณมากนะครับ
ภูมิใจจะได้โล่นะพ่อ
เป็นเกียรติประวัติของครอบครัวเรา
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวา
แม่ โล่งอกไปกันได้สักที
ฉันสามคนจะโล่งอกวันนี้ถ้าแกสองตัวไปด้วย
ไม่ไปพูดกับพี่เขาแบบนั้นแล้วทำไมทำตัวไม่น่ารักเลยอ่ะ
เอ้ยพี่ชายไม่เป็นไรหรอกอย่าไปว่าพี่สะใภ้เขาเลยไอ้จริงๆแล้วพวกผมสองคนเนี่ยก็มาอาศัยอยู่นานแล้วก็คืออยู่ต่อไปก็จะสร้างภาระให้กับครอบครัวพี่นะครับ
โอ้โหพี่ พี่นี่ ช่างเป็นคนประเสริฐจริงๆเลยเห็นไหมน่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนนะหุง
เฮ้ย นี่อะไรกันคุณมาบ้านคุณเนี่ยผลมุ้งผลไม้ไม่มีมาเหรอกินแต่ข้าวเปล่าท้องอืดไปหมดแล้วนี่ได้สามสี่เดือนนี้ต้องเอาเคียวเกี่ยวเข้าไปเกี่ยวข้าวข้างใน
นี่
โอ้โหกินข้าว
ฉันว่าท่านสองคนนะมาพึ่งพิงมันนานแล้วเพราะมันสมควรที่จะไปจากที่นี่ได้สักทียังก็ฉันจะได้ลาเลยล่ะจ้ะ
โอ้ยน่าเสียดายเหลือเกินพ่อหนุ่มเห็นกันอยู่หลับๆ ไปจากกันซะแล้ว
โอ้นี่ ฉันจะไปจากที่นี่นะไม่ได้ไปตายนะจะไม่ต้องร้องห่มร้องไห้
แล้วเป็นการตอบแทนครั้งสุดท้ายก่อนที่พวกผมสองคนจะเดินทางกลับไป
จะกินข้าวต่อแล้วครับ
เฮ้ย ผมสองคนก็ไม่มีอะไรมาก
ใช่
นอกจากจะตอบแทนโดยการปล้นพวกแกไง
เป็นไงฮะฉันบอกพี่แล้วไหมฮะว่ามันสองคนนั้นก็เป็นโจรจริงๆไอ้พวกนี้นี่ไอ้พวกไอ้พวกกินบนเรือนขี่รถบนหลังคาไอ้ทำคุณบูชาโทษไอ้เลี้ยงไม่เชื่องไอ้น้ำมาปลากินมดไอ้น้ำรถขนของหนีเฮ้ยกูไม่จะด่าอะไรแล้วเนี่ย
อย่างนั้นใจเย็นๆสิไปว่าพวกพี่เขาทำไมอ่ะ
นี่มันเป็นโจรขนาดนี้พี่ยังดีกับมันอีกเหรอนี่ฉันไม่เข้าใจพี่จริงๆเลย
โอ้ยชีวิตสองคนมันน่าสงสารเป็นโจรนี่ก็ต้องหลบหนีหลบตำรวจอีกหลายปีหลายเดือน
โอ้โห
น่าสงสารมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกมาก
โอ้โห
มีเท่าไหร่ก็ไปเอามาให้มันก่อนเถอะ
อย่ามัวแต่เถียงกัน มีเงินมีทองมีข้าวของเท่าไหร่เอาไปให้หมด เฮ้ย
หยุดนี่แต่แล้วฉันก็รู้ความจริงว่าพวกแกนั้นเป็นโจรไม่เสียแรงที่ฉันเฝ้าดักรอดูพฤติกรรมของแกและแล้วแกก็เผยธาตุแท้ตัวตนของแกออกมาว่าแกคือโจร ทิ้งปืนไม่งั้นฉันยิงแกทิ้งนะ
อ๋อ แกนั่นแหละทิ้งปืนผมจะจับไปเลยอะไรเนี่ย อย่าขยับ แม้แต่ก้าวเดียวไม่งั้นสองคนนี้ตายแน่
ถ้าจะยิงอย่ายิงแรงนะ
ทำไม
เดี๋ยวฉันตาย
เขาไม่ใช่โจรหรอกครับ
โอ้โหนี่มันจะยิงแกอยู่แล้วเนี่ยฮะฮะนี่จะใจดีกันไหมเหรออีผัวปัญญาอ่อน
เฮ้ย
เขาเหตุการณ์บังคับหรือเปล่า
หุบปากไม่ต้องเถียงกันคุณตำรวจ ถ้าคุณไม่อยากให้ชาวนานี่ตายแล้วก็วางปืนซะทำไมวางปืนไอ้ชาวนาเนี่ยต้องตายเพราะงูเห่าอย่างฉันสองคน
อย่านะอย่า
ผมจะนับหนึ่งถึงแสน
โอ้โห เห็นไหมเขาเป็นคนใจบุญเห็นไหม
โอเคผมจะวางปืนจริงๆต้องวางแล้วล่ะไม่งั้นตัวประกันเป็นอันตราย
หนึ่ง สอง
ใจเย็น
ฉันจะยิงหน้านี่ให้เละ
อย่าอย่าอย่า
อย่านะเดี๋ยวพ่อฉันเสียโฉม
ผู้กองอย่าวางอย่าวางเราเป็นตำรวจนะคะ
ก็ใช่ไง
อย่าเพิ่งวางค่ะผู้กอง
ไม่วางได้ยังไงล่ะเขาจะยิงตัวประกัน
วางไม่วาง
เล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่ได้เล่น
ฮะ เชียร์ไปอีก เฮ้ยอะไรกูไม่โง่กูไม่โง่เชียร์มาข้างนอกนี่ อย่า
อย่า อันนี้ไม่ปล้นอันนี้เอาไว้จำนำ
พี่ชายพี่ชายเป็นคนดีจริงๆเลย
กินข้าวด้วยกันก่อนนะพี่นะ
ข้าวอะไรนักหนา มึงอยากกูกินข้าวอะไรนักหนา
ก็หุงไว้เต็มหม้อเดี๋ยวไปกันหมดไม่มีใครกินน่ะ
กูนี่จะอ้วนตายเพราะมึงเหรอ เอาอย่างนี้ พี่ชายครับเมื่อวานเนี่ยฉันเห็นเนี่ยทั้งพระทั้งทองอ่ะมีไหม
มี
มีทองเส้นสามสี่เส้นแบบนั้นอีกไหม
โอ้ยไม่ได้เป็นเส้นอันนี้เป็นทองแท่งเลยฉันน่ะเก็บสะสมสะสมเล่นทองแท่งไง
ทองแท่ง
ใช่
ยังมีใช่ไหม
มี
ไปเอามาให้ฉัน
เออเออแย้ม
เป็นค่าเดินทาง
เขาไปเอาทองมาให้พี่เขาไปแล้ว
แล้วแล้วยังมีทองอีกเหรอพี่
ก็อยู่ในตะข้องไงฉันเอาแอบไว้ในนั้นน่ะ
ในตะข้อง
อยู่ข้างบ้านนี่ไงในตะข้องอ่ะ
แล้วดิ โอ้ยขอบใจมากพี่ชาย
ของมันเยอะ
แหมเป็นคนดีจริงๆเลยเราเนี่ยโอ้โหเนี่ยถือขนาดนั้นโอ้โห ไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบบาทหรอกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตะข้องนี้ให้พี่เขาไป ส่วนอันนี้ของพี่
โอ้โหให้แบ่งกันเลยเหรอ
เอาไปเลยคนละอันเลยพี่นะ
เฮ้ย
ถือ
อันเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันอาจจะโกหกเราก็ได้
ใช่
เช็คของก่อนเว้ย
อืม
เฮ้ยถือไว้
นี่
เฮ้ยอย่าอย่ามองนะ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันอยู่ลึกเหลือเกิน
เฮ้ยไหนวะ
ของแท้ทั้งนั้นแหละจ้ะพี่
เฮ้ยอะไรมันมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่แม่
อ๋อทองไงจ๊ะ
ทองบ้าอะไรนะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อาจจะเป็นกระพวงทอง
หลายแท่งนะจ๊ะ
อ๋อมันชนกันเบียดกัน
ใช่
ล้วงเข้าไปสิ
เฮ้ย
อะไรจ๊ะพี่
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทองกัด
เฮ้ย
เฮ้ยทองกัด
อะไร
โอ้ย
เฮ้ย เอา เอาไหนมึงบอกทองไง
พี่
มึงหลอกกูเหรอ
ผมไม่ได้หลอกผมขอโทษคือเมื่อวานเนี่ยผมไปทำนาแล้วเห็นงูเห่าสองตัวเนี่ยมันนอนไม่สบายอยู่มันขาดความอบอุ่นผมก็เลยเอาทองในนี้ออกไปอ่ะแล้วก็เอางูมาไว้แทนเพื่อให้ความอบอุ่นมันผมลืมบอกพี่
แล้วทำไงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้นี่มัน
คุณตำรวจ
จ้าพาทั้งสองนี่ไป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 รักษาก่อนไปโรงพยาบาลเร็วเร็วเร็ว
พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษเดียวพี่พี่แล้วแล้วอย่าลืมกลับมากินข้าวนะ
ไปไป
พี่พี่ โอ้ฉันผิดแล้วนะฉันทำให้เขาบาดเจ็บ
ใจเย็นๆคุณคุณ
ว่าโดนงูกัด
นี่พ่อหนุ่มคุณไม่ผิดหรอกคุณทำถูกแล้ว เนี่ยสภาพแบบนี้นะมันเหมือนกับสุภาษิตที่เขาว่าชาวนากับงูเห่าเลย แต่สภาพนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนดีกว่าชาวนากับงูเห่ามันไม่เหมาะ
เปลี่ยน
น่าจะเป็นชาวนาไปช่วยเหลืองูเห่าแล้วงูเห่ากัดโจรตาย
มันยาวเงี้ยคะ
ก็ดูสภาพมันสิ
ผมผิดเอง
โอ้คุณไม่ผิดหรอกคุณเป็นคนนี่คุณอย่าคิดว่าคุณผิด
โดนงูกัด
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะผมให้จ่านะก็พาไปโรงพยาบาลแล้วอาจจะรอดปลอดภัยก็ได้ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะตามไปดูจ่าว่าเป็นยังไงบ้างผู้ต้องหาเป็นยังไงบ้าง
คุณจะทำอะไรเขาอีกนะครับ
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ทำเอ้าเป็นไงจ่าผู้ต้องหาเป็นไงบ้างรอดไหม
ตายทั้งคู่แต่หูรอดค่ะ
ตายทั้งคู่แต่งูรอดนี่หมอเขารักษายังไงทำไมไม่รักษาคนก่อนให้ฮะ
พอดีดิฉันพาไปโรงพยาบาลผิดค่ะพาไปเข้าโรงพยาบาลสัตว์ก็รักษาแต่สัตว์ไม่รักษาคนเลยตายค่ะ
โอ้โหเขาตายแล้ว
คุณอย่าไปคิดแบบนั้นคิดว่ามันเป็นเวรกรรมของไอ้โจรนั่นก็แล้วกันนะอุตส่าห์ไปโรงพยาบาลดวงชะตาจะต้องตายเพราะเข้าโรงพยาบาลสัตว์ดูสิแล้วตอนนี้งูอยู่ไหน
งูอยู่โรงพยาบาลค่ะ
เออพวกคุณครับผมต้องขอตัวก่อนนะครับ
ไปไหนฮะ
ไปเยี่ยมงูครับ
ไปเยี่ยมงู
ตายแล้วผู้กองจะไปแล้วอ่ะพี่
เออผมต้องต้องลาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้ทำไงอ่ะ
ผู้กองครับ
ครับ
เยี่ยมงูเสร็จยังไงกลับมากินข้าวที่บ้านนะครับ
แล้วเหรอมันจะมีอะไรกินก็บ้านคุณเห็นมีแต่ข้าวกับผักแค่นั้นเอง
โอ้ยแหมผู้กองมันมีข้าวก็จริงกลับเยอะค่ะกลับเยอะแยะ
เอางี้แล้วกันนะขอบคุณในความหวังดีที่คุณชวนผมกินข้าวแต่ผมไม่มีเวลาเดี๋ยวผมต้องไปดูงูก่อนแล้วว่าผู้ต้องหาจะทำศพกันยังไงนะครับขอบคุณครอบครัวคุณมากครับ
ครับสวัสดี
ครับ
มีเวลาแล้วผมจะกลับมาครับ
งูกัดเขา
คนเราทำสิ่งไหนก็ต้องได้สิ่งนั้น แล้วโจรมันตายเนี่ยเราจะบาปไปด้วยไหมเนี่ย
ใช่สิพ่อ เออ